ดีเพิ่งมาเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เนาะค่ะน้องกาเฮ็ดอีหยัง
ครับ บวงสรวงปู่ครับผม
บวงสรวงปู่
ครับ บวงสรวงปู่ดำครับผม
ปู่ดำเนาะ
ครับผม
ครับ
หลังจากที่ได้โชคมาเรื่อยๆครับ รายวันก็ได้ รัฐบาลก็ได้
อันนี้คือเมื่อดีเนาะ
ครับผม
กาก็ได้บวงสรวงให้ปู่
ครับ
ที่ปู่ให้โชคให้ลาภมาบ่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทย
ครับผม
งวดที่ผ่านมาวันที่1ที่ผ่านมานี่น้องกา
ได้เลขท้ายครับ
ได้เลยค่ะ3 ตัว
3 ตัวครับผม 5 ใบ
3ตัวแตกบอก
ครับผม
ได้ตัวใดน้องกา
ได้เลขท้ายครับผมไอ้
เลขท้ายตัว
เลขท้ายลอตเตอรี่
195 195 159 เลขท้ายลอตเตอรี่
159
ครับผม
3ตัว
ครับผม
เลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งน่ะนะได้จักใบ
ครับผม ได้ 5 ใบครับ
โอ้
ครับ พอดีบนปู่ครับ
ค่ะ
ขอ 3 ตัวตรง แต่ปู่ไปให้ออก
กับ3ตัวตรงอีหลี
ครับ 3 ตัวตรง
ได้5 ใบเลย
ครับ ครับ ได้ 5 ใบครับผม
ก็ถือว่าปู่ให้โชคเนาะ
ครับ
เพราะว่ากว่าจะถูกลอตเตอรี่นี่มันยากนี่แต่
ครับ
กว่าแต่ละคนจะได้บัดนี้แฮ่งได้3ตัวเป็นชุดแม่นบ่ที่น้องกายหยิบ
ครับผม เป็นเลขชุดครับ
โอ้เมื่อนี้น้องกาก็เลยทำพิธีขอแล้วก็ได้ขอปู่อีกในวันที่16บ่
แก้ เป็นบวงสรวงแล้วก็แก้บนพร้อมครับ เพราะว่า FC ได้
อ๋อ FC
นำกันครับ ได้ไอ้เลขท้าย 3 ตัว
ค่ะ
ครับ ก็เลยบวงสรวงพร้อม แล้วก็แก้บน FC ก็แก้บนรถแห่เอามาเปิดใส่ในพิธีครับ
ค่ะอันบัดนี้ความฝันน้องกาในวันที่16นี่เนาะ
ครับ
น้องกามีฝันอีหยัง
ฝันต่องวด ผมก็จำบ่ได้ <laughs> ฝันต่องวด ฝันตั้งแต่ต่องวดเลยครับผม ได้9ได้897ครับผม ต่องวด 3 ตัว
ไม่เอิ้นแม่นางมาเก็บภูเขา
แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็ฝันเห็นบ้าน เริ่มคืนแรกนี่คือฝันเห็นบ้าน หลังจากที่ได้ 3 ตัวมา
ค่ะ
ฝันเห็นเรือนด้านหลังกับด้านหน้า บ้านเลขที่ 456 ก็เลยเอาเป็น 46 ครับ 4664 บัดนี้คืนต่อมาก็เอาไปซื้อ บัดนี้มาฝันเห็นปู่ ปู่องค์ดำ ฝันว่าได้นอนอยู่ด้านล่างฐานเพิ่นน่ะ ฐานปู่ บัดทีนี้น้ำตาเพิ่น น้ำตาน้ำอิหยังนี่ล่ะไหลนำตัวเพิ่น เพิ่นยิ้ม เพิ่นแบบปลื้มปิติเพิ่น
ค่ะ
ครับ บัดนี้เลยไปเว้าสู่แอดใหม่ฟัง แอดใหม่นั่งหัวขึ้นบักดังเลย
อืม
เพิ่นว่ามื้อวานก่อนวันพระหรือหยังน่ะ เพิ่นเอาน้ำ เพิ่นขอปู่แบบคล้ายๆว่าย้านปู่ร้อน เพิ่นก็เลยเอาน้ำไปหดปู่ ตกเย็นมาปู่ก็เลยไปเข้าฝัน เพิ่นดีใจว่าเพิ่นได้เล่นน้ำ
ค่ะ
ครับ ผมก็เลยคิดว่าถ้าฝันเห็นปู่พญานาคนี่ถูกเลขครับ ซื้อตัวใดก็ถูก
ค่ะ
ก็เลยคิดมักเป็น 64ล่างครับ เพราะว่าเพิ่นลงมาเพิ่นมานอนหมุนแขนแอดใหม่เป็นนาค แต่เวลาเพิ่นขึ้นไปน่ะเพิ่นมีปีกบินขึ้นฟ้า
อืมแต่ตอนมาหาแอดไมนี่เพิ่นมานอนหมุนแขนแอดไมเลย
แม่นครับเป็นนาคหมุนแขนแอดใหม่ แต่ก่อนลงมาน้ำตาน้ำหยังเพิ่นไหลอาบลงมา
ค่ะ
ครับ ก็เลยคิดว่าบ่ตีหยังดอกเพราะว่าก่อนที่ฝันเห็นปู่น่ะได้4664ไว้ ครับเห็นฝันเห็นปู่แล้วก็เลยคิดว่าเลขตัวนี้ออก
อ๋อได้เลข4664ไว้ก่อนที่สิฝันเห็นปู่
ครับ แม่น แล้วก็ฝันเห็นปู่
พอได้เลข4664มาแล้ว ก็มาฝัน
แม่นครับฝัน
เห็นปู่ แอดกาสิบ่ตีเป็นเลข
แม่น
คิดว่าเลข4664นี่เข้าแล้วปู่ให้อยู่แล้ว
ครับผม ครับผม แต่ก็มีเลขบนปู่ก็คือต่องวดก็คือ095บนปู่ภุชงค์ครับส่วนมากสิบนแต่ปู่ภุชงค์
ค่ะ
ครับ การบนการขอนี่ขอปู่ภุชงค์ครับ
เวลาขอเรื่องตัวเลขแนวทางโชคลาภนี่สิบนสิขอกับปู่ภุชงค์เนาะ
แม่นครับ บนให้ถูกบนให้ได้ตามปรารถนานะครับ
เพราะว่าตอนนี้อยู่บ้านกานี่ที่กา บูชาอยู่ตอนนี้มีปู่หยังแหน่มีหยัง
มีปู่ภุชงค์แล้วก็ปู่ พุทธปู่ศรีสุโธครับรุ่นแรก
ค่ะ
ครับได้มาจากวัดคำชะโนด
ค่ะ
ครับแล้วก็ปู่ดำแสนสิริ
ค่ะ
กับบนกับปู่ภุชงค์นี่แหละครับผม บนในแอดใหม่เพิ่นฝันเห็นปู่สีดำมาซอย เวลาเพิ่นตกน้ำตกหยังเพิ่นฝันก็มีแต่ปู่ดำมาซอย
อ๋อ
ผมก็เลยไปเว้างวดนั้นแอดใหม่เลขแอดใหม่เลขแอดใหม่แตกผมก็เลยว่าคันบ่มีเงินผมก็สิปั้นสดให้เป็นบ่เป็นก็ตามบุญผมก็เลยว่าจั่งซี้บัดนี้เลขแอดใหม่ก็เลยแตก ก็เลยได้ จ้างปั้นให้
ก็เลยได้ปู่องค์ดำมา
ครับ
อีกเนาะเป็นที่มาของปู่องค์ดำเพราะว่าตอนแรกที่กา
มื้อ ครับผม
เชิญมาอยู่บ้านนี่จะเป็นปู่ศรีสุโธกับปู่ภุชงค์แม่นบ่
ครับผม
บัดนี้พ่อแอดใหม่ฝันตกน้ำยามใด
ครับ
นี่มีแต่เป็นปู่องค์ดำมาซอย
แม่นครับมีแต่ปู่องค์ดำมาช่วยก็เลย
แสดงว่าเพิ่นอยากมาอยู่นำกันเนาะ แล้วสรุปตัวเลขมื้อนี้ที่แอดกาสิแบ่งปัน
ตัวเลข
FC มีตัวใดแหน่
ก็จะมีเป็นต่องวดครับต่องวดนี่เป็น897ครับ
ต่องวด 897
ครับแล้วก็ถัดมาก็เป็น64ครับ64ล่าง คิดว่าเป็นล่างแล้วเพราะว่าผมกับแอดใหม่นอนอยู่ด้านล่างครับ
ค่ะ
ก็เลยว่าผมก็เป็น6แอดใหม่ก็เป็น4แต่บ่ได้ตีปู่ดอกเพราะว่าปู่น่ะ สุดท้ายน่ะปู่บินขึ้นบน ก็เลยว่า7 7อาจจะมาบนแต่ส่วนมากฝันเห็นปู่ดำน่ะจะเป็น9 ครับฝันเห็นเป็น9งวดก่อนก็บ่ได้ตีเลขดอกฝันว่าปู่เพิ่นตกลงแล้วก็เกล็ดเพิ่นหลุดออกหมด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ตีเลข แล้วก็เลขบนปู่ครับ บนขอรางวัลที่ 1
นี่คือต่องวด
ครับต่องวด บนไว้
095
ครับ095ขอรางวัลที่ 1แต่ก็คล้ายๆกันก็คือเลขธูปครับ เลขธูปเป็น 49ครับ
ค่ะอันนี้เลขธูปเมื่อใดนี่ค่ะ
ธูปมื้อนี้ครับผม
อ๋อที่ทำพิธีวันนี้
ครับผม ธูปเริ่มแรกตอนผมไปถวายเครื่องบวงสรวงปู่นะเห็นเป็น 949 ครับ เวลาไปพา FC ไปเบิ่งนะเป็น
ค่ะ
49 เห็นแค่2ตัว
อ๋อ
ครับ
ตอนที่ดูตอนที่แอดกาเบิ่งด้วยสายตาแอดกาน่ะเห็นเป็น949 แต่พอไปส่องอีกรอบ
ครับ ครับผม
หลังพา FC ไปส่องเนาะเอาโทรศัพท์ไปถ่าย
ครับผม
เห็นแค่เลข49
แม่นครับ เลข 9ด้านบนหายไปเลยครับ ขาวเลย
ก็เลยเหลือสองตัว
ครับ เหมือนมีหยังสะกิดออก <chuckles> สะกิดออกไป
ให้สองตัวจังซี่
ครับผม แต่แม่ครัวนี่ต้องว่าจะถามแม่ครัวอีกรอบหนึ่งครับผม อยู่ดีๆปู่ลง ปู่หรือย่านี่ล่ะลง
ลงอ๋อลงแม่ครัวน่ะ
แม่นครับ อยู่หลังบ้านนะครับ ผมก็นึกว่าเป็นลมตกใจหมด <chuckles>
อ๋อ
ว่าเพิ่นมาเฮ็ดกับข้าวนะครับ มาเฮ็ดกับข้าวเมื่อคืนนี่ครับ ทั้งคืน
ค่ะ
ครับ นอนผู้ละชั่วโมง 2 ชั่วโมง
อ๋อ
ก็นึกว่าเพิ่นเป็นลม
ตอนแรกน่ะ
ครับ
วันนี้เพิ่นบอกบ่ค่ะหรือว่าจั่งใด
เพิ่นเขียนให้ครับ เขียนให้เสร็จบัดนี้ปู่ออกแล้ว ปู่ออกนะครับ เพิ่นมาเบิ่งตัวเลขเพิ่นว่าเอ้าคือเป็นตัวนี้เพิ่นว่า แต่บ่ทันได้ถามต่ออยู่ว่าเพิ่นมักเลขตัวใด
เดี๋ยวค่อยไปถามเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
คุณแม่ ครับแต่นี่เลขปู่
แล้วเมื่อกี้มีเลขที่เบิกทรัพย์ร่ำถวาย
ครับ เลขเบิกทรัพย์อยู่ไสน้อบัดนี้
ที่เพิ่นร่ำถวายเมื่อกี้นี่เนาะ แต่ว่าเพิ่นคุยแอดการ์คุยอิหยังกับเพิ่น
อ๋อ ปู่เพิ่นมัก ทุกวันพระให้ขึ้นเป็น น้ำบักพร้าวครับผม
อ๋อ
ขึ้นเป็นน้ำบักพร้าวบ่เอาหลายดอกบ่ขอหลายอย่างดอกเพิ่นว่า ปกติผมจะไหว้ทุกวันพระก็คือผลไม้9อย่าง
ค่ะ
ครับผม แล้วก็ แผ่ส่วนบุญให้ปู่ ครับผม เพิ่น ก็ย้ำก็คือว่า ให้ แผ่ส่วนบุญให้ปู่ พญานาค แล้วก็บ่ขอหยังหลายขอแต่ น้ำบักพร้าว
อ๋อให้เน้น
ทุกวันพระ
ให้เน้นน้ำมะพร้าวเนาะ
ครับ ให้ได้น้ำบักพร้าวทุกวันพระครับผม
อันนี้เพิ่นก็เขียนตัวเลขให้บ่
ครับเพิ่นก็เขียนตัวเลขให้ อันนี้ แปลช่วยกันนะครับผม
อ๋อ แต่ถ้าให้แอดก้าดูผู้ที่เจ้าของบ้านเจ้าของพิธีนี่เนาะก็อยากถามว่าถ้าให้กล้าแปลกล้าสิว่าเป็นเลขตัวใด
ตอนแรกผมเห็นเขียนก็คือตัวนี้เป็น9ครับ ตอนนี้เป็น7ขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไป
ค่ะ
แต่โค้งมานี่ผมก็บ่แน่ใจคือกันว่าสิเป็นตัวใด แต่ตอนขึ้นไปเหมือนปู่จะหยุดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ลงเลยครับ แล้วก็ปู่บอก
เพราะว่าถ้าให้แอดกาเบิ่งตอนแรกมันจะเป็นเลข97
ครับผมเป็น 97
บัดตัวที่สามมันเลข
เพิ่นโค้ง ครับโค้งมาก ผมเลยบ่แน่ใจว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็น970บ่แต่ผมก็บ่แน่ใจตัวสุดท้ายคือกัน
ไก่ FC พิจารณาเบิ่งซอยกันแปลซอยกันเนาะ
ครับ ครับแปลช่วยกัน
เพราะว่าตัวสุดท้ายมันเป็นปริศนา
ครับ
คันเบิ่งอีก
แต่ผมที่บนถ้าบน
แบบหนึ่งมันก็เป็นเลขศูนย์
ก็ตัวเลขก็อยู่ คิดว่าล่ะครับคิดว่าเป็น ว่าเห็นตอนแรกเป็นคิดว่าเป็นเลข97นะครับแต่ตัวสุดท้ายนี่บ่แน่ใจคือกัน พี่โบว่าเป็นตัวใด
เออถามผู้ซื้อตะปู
ถาม พี่เคย
แต่ว่าตอน ตีบ่ค่อยเป็นปานใดเด้อแต่ว่าตอน ลำแล้วเนาะตอนถามน่ะ มื้อนี้บ่เต็มร้อยปานใดนะ เห็นแต่เลข79ลอยคู่กัน
ครับผม
แต่จักสิแม่นบ่แม่น
79 ครับ
แต่มันอาจสิตรงกันกับที่เขียนบ่นะ
ครับ
970บ่ แม่น0บ่นี่
ผมก็บ่แน่ใจกันว่าตัวสุดท้ายมันแม่น0แม่น0บ่
แต่ว่าอัน
ครับ
คล้ายๆ79แต่ว่าตอนนั้นน่ะเห็นตอนลงแล้วน่ะเห็น79เห็นเป็นตัวเลยเด้ลอยเฮี้ยงกัน
ครับ ครับ
FC ว่า897 978บางคนมันก็ว่า ก็ให้ FC แปลนำเนาะ